ครับพ่อสมบูรณ์วิถีอีสานกับผม
สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับพี่น้องครับครับกสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะพ่อ
ครับผม
ครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้พี่น้องครับกายุทงไห้ทงนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาพร้อมเมนูเด็ดๆพี่น้องครับนั่นก็คือมื้อนี้ซอยจุ ถึกใจพ่อสมบูรณ์เลย
แม่นครับผม
มื้อนี้จัดให้แบบเต็มๆพี่น้องครับผมเนื้ออยู่นี่นี่ประมาณจัก3-4
ครับผม
โลละพี่น้องครับให้ถืออกถึกใจพ่อสมบูรณ์ไปเลยนะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผม
อันนี้ก็ซอยมาพร้อมเรียบร้อยพี่น้องครับมื้อนี้มาครับพี่น้องครับสุผู้สุคนพี่น้องครับมาแซ่บมานัวน้ำกัน
เอิ้นพี่น้องมากินน้ำกัน
แซ่บๆน้ำกันนะพ่อเนาะ
เจ้าสารน้ำกันครับผม
มาพี่น้องครับเบ้าลายใหญ่ห้างพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตส่งแจวสักก่อนพี่น้องครับผมโอ
ครับผม้
ยพี่น้องครับเตรียมพร้อมด้วยเนี่ยพ่อ
ว้าย
เมื่อนี้พี่น้องครับผมครับต้องให้พี่น้องฟังสักก่อนเป็นเมนูสิงโตเป็นเมนูแบบใดอะไรพี่น้องครับเป็นเมนูแบบแซ่บๆนะพ่อเนาะ
ก็แซ่บๆครับผม
แบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับเอา
อีสานบ้านเฮาครับผม
ขออนุญาตจักหน่อยพี่น้องครับผมเดี๋ยวส่งแจวสักก่อนผมจะโอ้คือแจวพ่อสมบูรณ์กันนะพี่น้องครับ หลายคลิปหลายตอนกินแต่ปูแต่ปลา
โอ้ยป้าปอหาตะปูตะป่า
มันจะออกเกตแล้วพ่อสมบูรณ์ว่าพี่น้องครับ
แม่นยังมาล่ะ
เบิ่งเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตจักหน่อยพี่น้อง
เอาพี่น้องมา
แม่เพชรบ่ละพ่อพริกเฮาอ่ะ
ไว้
จะใส่หลายนะพ่อเนาะ
คันพริกบ่เผ็ดเขาจะเอิ้นบักพริกตีเดียวเนี่ย
จักแล้วคำเพชรละยากกันอีกละ
ว้ายตายทนเดี๋ยว
ทั้งกินทั้งไห้บ่เอาได้พ่อ
ว้ายบ่เอาเดี๋ยวแบบนี้เอา
พี่น้องครับผมเดี๋ยวขออนุญาตจักหน่อยพี่น้องครับผม ใส่พริกข้าวคั่วพี่น้องครับครับใส่ลงไปก่อนนะครับเนาะสำหรับ เมนูพวกนี้นี่ขาดไม่ได้คือพริกข้าวคั่วหัวหอมนะพ่อเนาะ
นั่นครับผม
เบิ่งพี่น้องครับผมครับนี่อันนี้นี่ใส่นิดนึงพี่น้องครับผมครับรสชาติความแซ่บนัวนี่ขาดไม่ได้ได้พ่อแม่นปะ
แม่นครับผม
เอ้ยถึกอกถึกใจพ่อสมบูรณ์ปะ
โลสักครู่พี่น้อง
แซ่บแท้
แซ่บ
โอ้
ยังมานัวมั่ง
ยพี่น้องครับผมครับขออนุญาตใส่
น้ำกันครับผม
น้ำปลานิดนึงพี่น้องครับโอ้ยน้ำปลาก็คือเป็นตะเข้มแท้เนาะพี่น้องว่า พี่น้องครับเปิดเขาสิใส่แบบง่ายๆสิแล้วว่าพ่ออันนี้เบิ้งได้พี่น้องครับผมครับเพียต้มมาเรียบร้อยพี่น้องครับผมอันนี้
อันน้อยบ่มีติเดี๋ยวนี้
มีเปาะหน่อยกับเปาะไง
โว้ยโว้ยเอาปอหน่อยใส่กันไปหยัง
<laughs> เอาเปาะหน่อยสักก่อนติพ่อ
แม่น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 
เอาเบิ้งพี่น้องครับผมอุ้ยพี่น้องเลยเบิ้งเนี่ยมันเฮียไปเปาะนึงครับปกติมี3เปาะ ตอนต้มรส แวบไปเลยไหมพ่อ
ว้าย นี่คือเป็นยังสั่นวะ
<laughs> อยู่น้ำหมอต้มหมดพี่น้องเอ้ยไม่กี่อันยักหน่อยพี่น้องครับขออนุญาตจักหน่อยเด้อพี่เนอะ อุ้ย
เอาออกถือฟองเด้อ
เอาออกครับออกถึกป้องนี่บ่ได้เด้อพ่อเนาะ
ว้ายบ่ได้แล้วพี่ฟงมาพี่แล้ว
<laughs>
ออกถือฟองได้แบบนี้
ไม่คือหันไปทางไหนแล้วพี่น้องครับสิได้กินมาเนาะมื้อนี้พี่น้องว่า
โอ้ยแต่ว่าใส่ไปขวาแล้ว
แล้วแต่สิหันไปแล้วพ่อเนาะ
เอา แมน
เอาพี่น้องครับผมหาเลี่ยมหาลายจังหน่อยพี่น้องครับเนี่ยสิแหละพี่น้องครับเพื่อจะได้กินของแซ่บใจเย็นๆโอ้พี่น้องครับผมมันก็มีหลายเปาะแต่ละพ่อ
อ๋อ แมน ว้าย
คือเบ็ดเปาะยาวบางสิแล้วเนาะพี่น้องครับผม อันเพิ่นอันนี้เปาะแถมเพิ่นนะพี่น้องครับมีทั้งเปาะยาวเปาะสั้นพี่น้องครับผมมื้อนี้
ใจเย็นพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้กิน
ทำช้าๆได้ผ้าเล่มงามเพิ่นนะพี่น้องครับ
ครับผม
บาดนี้พี่น้องเลย
อย่าบีบแห้งได้ก็บีบบ่ถือมองมันไปบักขนาดนี้
ไปบักไงแล้วบ่พ่อ
ว้าย
บ่ได้เอาว่าไอ้แมงความพี่น้องเว้าอีหลีบาดนี้
ว้ายนั่นเห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยพี่น้องครับผมครับเมื่อกี้ในช็อตเด็ดเอาไว้พ่อจุ พี่น้องครับพี่น้อง น้ำเพียพี่น้องครับโอ้ยเนาะ โอ้ยบ่พอดอกพ่อเอ้ยสำเนียงบ่ท้าอกท้าใจ ใส่แบบนี้รถพี่น้องครับเนาะ พูดอ่ะเนี่ยมันต้องรุ่นนี้ไหมอุ้ยหัดอย่างมา
มันต้องรุ่นจัมโบ้
จัมโบ้
จัมโบ้
ติดตามกันด้วย
เอาพี่น้อง
โอ้น้ำลายเฮีย
เอารุ่นจัมโบ้ใส่ โอ้ยบ่มาน้ำลายออกเว้ย
พ่อเส น้ำลายเฮียแต่ตอนพูดได้พ่อ
เนี่ย
ตั้งแต่ตอนซอยเนื้อได้พี่น้องครับ โอ้หัดดีครับพี่น้องเลย เบิ่งนะพูดอ่ะโอ้
พี่น้อง
เดี๋ยวเด้อพี่น้องครับพูดนะโอ
เบิ่ง้ไปพี่น้องว่าเทศแบบไหน
ย หัดมาแบบไหน
ว่าไว้มัดขาหนึ่งไว้เด้อ
โอ้ยพ่อ เอาข้างใดละพ่อเฮาไปเนี่ย
เอาขาหนึ่งไว้
เดี๋ยวเด้อบัดนี้พี่น้องครับ
ก็ทำมันที่ออก
ขออนุญาตหัดข้างนี้ไปก่อนเพิ่น ซื้อมากกับเจ้ากระจ้าถ่ายจังซี่เลยพี่น้องครับเพราะว่าเฮาซื้อหลายพี่น้องครับผม อันนี้ซื้อนี่เว้ากันแบบ เว้ากันเป็นพันเลยนะพ่อเนาะ
แมน
พ่อสมบูรณ์ว่ากินหน่อยกินบ่เป็นเพิ่นนะพี่น้องครับ
ว่าย
อุ้ยพุ่นน่ะอุ
ว่าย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 
้ยโอ้โห
ว่ายใส่ขาเสียเนี่ยแล้วมันจะปวดเด้ เนาะ
เนี่ยจากซีนแม่พี่น้องครับจากสาอกสาใจพี่น้องเลยโอ้ยเนาะพี่น้องก็ได้อย่าพารำคาญเด้อพี่น้องครับอ่ะขออนุญาตจังหน่อยก่อน
โอ้ย จังทีแล้ว
เบิ้งพี่น้องครับบัดนี้
น้ำไหลออกแล้ว
ใส่หยังไปเบิ้ลแล้วล่ะพี่น้องครับผมอันนี้ขออนุญาตใส่หอมอ่ะขอกล้องมาเบิ้งแก้วน้ำกันใกล้ๆพี่น้องครับ มันสาอกสาใจกระโดดขึ้นมา เอ้ยขี่เพี้ยขี่โพน อยู่นี่แหละพี่น้องครับ บ่แซ่บมันรูปไปเพิ่นว่า เอาพ่อสมบูรณ์ซิบแจวนุ่มบัดนี้
ใส่เจียวไปเดี๋ยวนี้
เว้ยนี่แหละพี่น้องครับขี่เพี้ยอ่อนน่ะ
ว่าย มันแม่มก็ได้
เว้ยนี่แหละพี่น้องครับสุดยอดเลยเดี๋ยวขออนุญาต
เอา
จักหน่อยพี่น้องครับผม
ขอจุจังหน่อยพี่น้องเอ้ย
ซิมแจวก่อน พี่น้องครับคือถืออกถือใจเนาะพี่น้องครับมันนี่ถืออกถือใจพ่อสมบูรณ์เลย มึง
นะ
พี่น้อง
ตอนหนึ่งบ่พอใจ เอาสามตอน
ยอด โอ้ยำแหลกว่าล่ะพ่อ
ว่าย มันมีดอกลงหินมีอยู่ อ๋อพี่น้อง
อันนี้เพิ่นว่าขี้เพี้ยอ่อนพี่น้องครับผมสังเกตเบื้องต้นจะมีความเข้มข้น เป็นไรพ่อ มื้อนี้ <laughs> มีทั้งเมนูดิบและสุกพี่น้องครับผมอันนี้เป็นตับพี่น้องครับผมครับเนี่ย เอาลวกแต่ว่าตับดิบก็มี ครับขออนุญาตสุกอย่างไรเด้อพี่น้อง อุ้ย
มันคือบ่เผ็ดเดี๋ยวนี้
ยังกับเขียว เอามาลูกโดดมา
ไปยังสองจานมวยกันเนี่ยเดี๋ยวนี้
ปาด
ว่า
อย่าหายได้หรอพ่อทั้งกิน
ใจหายเว้ย
ทั้งหายบ่เอาเลย
มันบ่เผ็ดไหม จุเจ้าใส่ยบากกันนะ พี่น้องเอ้ย
เขาก็มีแล้วพ่อ เขาห้อง นำเลย น้องครับ เบิ่งเนื้อไปน้อง เผ็ดบ่พ่อ
ว่าเผ็ด
เอาอะไรอีกบ่สัน เอาพริกผงอีกบ่
พอจะเอาอีกก็เนี่ย บ่มื้อนั้นพอแล้วเพราะว่าลูกโดดมีอยู่เนี่ย
สุดยอดเลยครับ
มันพูดอย่างไม่
พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ขี้เพียอ่อนพี่น้องครับ มามามาพี่น้อง
ยังข้าวเขียวเว้ย โอ้ย ใส่มันจะค้ำอีกนะ มันจะมาปวดมาเหลียเถอะ
ให้พ่อตับ
เนื้อมันคือหลายคักหลายแน่เถอะ
ตับก็มีอ่อนๆเนาะ
มาพี่น้องมา จุ่ม
อันนี้ผักขี้เหลวพี่น้อง เขาเรียกว่า เด็บ เราเป็นครับ คิดถึงผู้พ้นมักกินเนื้อนะครับเนาะมาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องครับสำหรับผู้
แซ่บจะบากนะนี่แม่
สำหรับสายจุ
ขี้เดียวเนี่ย มาพี่น้องมา
เบิ่งพี่น้องครับความเข้มข้นของเพียอ่อนพี่น้องครับ
ย่ำกินข้าวไว้อย่าว่าแต่พี่น้องเอ้ยเห็นมาเสียบมันว่านกันพี่น้องเลย เนี่ย พี่ว่าเด็กแล้วเนี่ย มาพี่น้องมา
ผักขี้ริ้วพันตับพ่อ รุ่นเนี่ย
โอ้ยขันอาหารจังสี่บ่สุดยอดมันสิว่าจังได
กินครับแล้วแซ่บครับนั่น
โอ้ยกินบัดได้ก็เสียบบัดนั่นล่ะ มันก็นะอยู่ใส่บัดเนี่ย
เอาแม่
อ่อนๆเนี่ย เขาว่าใบอ่อนอยู่นี่ติ
มามามาพ่อมา จุ่มกัน เอ้ย
เลย
เนี่ยมามามา เข้ามาพี่น้องครับมือนี่กับพ่อดำ
มามามา
มามาครับมาพ่อมา
มาอีกตัว
ซื้อเป็นพันบุเนาะบ่ซื้อหน่อยแม่ ก็ได้หลายแล้ว
นี่ยังเป็นเพียนี่
ว้ายเบียร์อ่อนไหมพ่อ เบิ้งได้นี่ดูล่ะ
โอ้กินแต่ขี้อย่างเดียวต้น
ว้ายนี่แหละพี่น้องครับขี้อ่อนเพิ่นว่าพี่น้องเลย
มาเขาบ้านนั่ง
อ่อนขี้อ่อน
ทีนี้ทำไงเนี่ย
บ่เป็นหยังเพิ่นพ่อดำเพิ่นบ่ทันถนัดปานใดพี่น้องครับผมเฮานำเพิ่นก่อนพ่อ
นำเนี่ย
เรียกว่า พี่พวกนี้หายากได้พอ หายากครับ
เดี๋ยวน้ำผู้ใด
คำบอกข่าวว่าเป็นตัวบ่ได้กินได้พอ
บอกเอาไปน้ำผู้ใดก็ดี
โว้ยมาจากผลแล้วครับบ้านเห็นไหม บ้านนั้น เสียลุง ตอนถูกแปลให้ละ อันนี้เขาบอกข่าวว่าเป็นตัวบ่ได้พี่น้องครับผมแต่ว่าส่วนมากแล้ว
เนี่ยพี่น้อง จุ ขี่พี่น้องเอ้ย
ครับผม แต่ว่าผมฟังพี่น้องครับผู้บางคนนี่เพิ่นจะบ่ลวก คำบ่ลวกมันแข็งไปอีกแบบนึงพี่น้องครับผมครับเพราะว่ามันเพิ่นเรียกว่าขี้อ่อนนั่นล่ะอ้าว เนาะ
ลวกมันจะแข็ง
แม่งครับ
บ่ลวก
อันนี้ขี้อ่อน แต่ว่าพี่ใหญ่พี่อันนี้อีกแบบนึงนะคำพี่ใหญ่น้ำจงลวกยิ่งลวกนี่เพิ่นเอาผสมน้ำอีกได้พอแม่นบ่
แม่น
อันนี้คือแบบ เข้มข้นพี่น้องครับผมบอกมาแล้วก็ได้
เกี่ยวหัวพุ่ง
พี่ใหญ่หัวพุ่งนะพ่อเนาะ
น่าพี่น้องไหม
อุ้ยสะใจพี่น้องครับแต่ละคำ พี่น้องเอ้ย
บ่เสียงใช้แอบขาไปน้ำ
ลองมาพี่ ลองไม่พอมันจุคำ
เดี๋ยวที่กินอยู่
เข้ามาเลย เอาพี่น้องครับผม นี่พ่อดำกัน
มา
<laughs> มาครับมา
มา
กินอะไรคน ดุใจพี่น้องครับผมมือเอา เพิ่งเทื่อพี่น้องครับอย่างพ่อดำพี่น้องเลยมือที่เพิ่นมารอให้รอหน้ามารอเบิ่งเขางามแต่ว่าล่มไว้ว่าปานปูสัตว์
เรา เราเขาล่ม
เอาวะ
โอ้อันนี้ยำบ่ได้หรอก
แต่ว่าหมูสุก
อันนี้สุกเลยเนี่ยพ่อ
ลวกแล้วบ่
ลวกแล้วลวกมาแล้ว
มันก็นั่นเอาจักบาทมันก็
เป็นไร
คือตัว
คือบ่นี่ตับพ่อ
ตับกระต้ม
ตามกระต้มต้มมาเลยเนี่ย สำหรับผู้พี่น้องครับผมครับสำหรับผู้ที่บ่มักดิบปานใดเนาะ แต่ว่าคือพ่อตะบนเนี่ยมักสุกแต่ว่ามักดิบนะพ่อเนาะ แต่ว่ากับบ่สำหรับบ่หลายปานใด เลยมาประมาณนี้พี่น้องครับผม เบิ่งพี่น้องครับผม
ว่าโอ้ ก็จำเฮ็ดเผืองหมู่ตัวนั่น
แม่เราว่า
บ่แล้ว
นี่แหละสะใจแล้วครับเนาะ
วานฝานเฮ็ดเผือง
เบิ่งพี่น้องครับตับตอน
บอกว่าเนี่ยจนสมัครมัน
มันก็อีเนี่ยจำฝานเฮ็ดเผืองคักๆนี่ ตัวมันก็นะ สูงที่มันถนัดอยู่น่ะ
เดี๋ยวจะไปที่มัก
เนี่ยบ่ติดกันแล้วพ่อเนาะ ครับ
อันนี้บ่มักสุกมันได้หรอกเนี่ย พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา
เอาโอ้ทุ่งจีวรเอายกกล้วยเด้อ
เอาเอาเด็กๆก็มาฮะ
น้ำเนี่ย โอ้มาทำเฮ็ดเผืองเว้ย
ครับ
มันก็ได้จอยไปก็ได้จอย โอ้เฮ็ดเผืองแซ่บเลย
กินทำเนี่ยพี่น้องเอ้ยจักสิกินไหนจะกินแค่อิ่มล่ะ
ค่อยห้ามว่า
เนี่ย
เราแล้วลูกนี้ไม่ดีเพื่อน
เนี่ย
เหลือพี่น้องครับผมพ่อบุญถามไว้พ่อเว้ย
ครับลูกหินก็บ่ดีซุมื้อนี่ ขันเขาก็บ่สะอาด
ครับ
เม็ดก็บ่ดี จนพุ่นบ่มาสีเขานำพุ่นล่ะซุมื้อนี่
พี่น้องครับ อันนี้เพิ่นว่า สีริ้วพันเนื้อ มาบอกเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องครับมันคำหน่อยป่ะ
มันก็น่าดูเนี่ย
เอาเขาใส่จักหน่อยก่อน
กินไปมากคือสิหมดแล้วบ่
มันบ่เบิดแล้วพุ่นจ้อยเลยแม่พุ่นน่ะเนื้อตัวนี้
พี่น้องป้องไปเอ้ย
ยอดเลย
จังได้สิกินหมดเนาะมัน
ครับผมครับ ว่าไงว่ามื้อนี้พี่น้องครับผมครับเอาใจสายจุนะพ่อเนาะ สำหรับผู้มักจุมักเนื้อพี่น้องครับอาหารสิงโต
แม่นครับผม
คลิปนี้เขาจัดให้พี่น้องครับผมครับ แต่ว่าพี่น้องครับอย่าลืมสำหรับคลิปหน้าคลิปในคลิปต่อๆไปนะพ่อเนาะ
อาชีพหน้าหังสิคักกว่านี้ จัดให้
สำหรับทางช่องวิถีอีสานครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ
ผม